大家好 Hi everyone สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับพี่เกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่เกดจะมารวบรวมคำศัพท์ภาษาจีน EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 7 นะคะ วันนี้พี่เกดจะมีตัวช่วยมาช่วยพี่เกดด้วยค่ะ คือนกแก้วนั่นเอง ถ้าอยากรู้แล้วว่านกแก้วทำอะไรได้บ้าง ไปกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับนกแก้วตัวนี้กันเลยนะคะ นกแก้วภาษาจีนพูดว่าอิงอู อิงอู อิงอู แปลว่านกแก้วนะคะ พูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นกแก้วภาษาจีนว่าอิงอู อิงอู อิงอูแปลว่านกแก้วนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาจีน EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 7 กันเลยนะคะ手机手机แปลว่ามือถือนะคะ 电脑电脑แปลว่าคอมพิวเตอร์นะคะซัวหยา ซัวหยา แปลว่าแปรงฟันนะคะ ต้าเปาจื่อ ต้าเปาจื่อ แปลว่าซาลาเปานะคะ เหนียวโร่หวาน เหนียวโร่หวาน แปลว่าลูกชิ้นเนื้อนะคะ จุ๋ยจื่อ จุ๋ยจื่อ แปลว่าส้มนะคะ เซียเหลินจาง เซียเหลินจาง แปลว่ากระบองเพชรนะคะ และสุดท้ายคือนกแก้วตัวนี้นะคะ อิงอู อิงอู แปลว่านกแก้วนะคะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อ๋อ เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้พี่เกดด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ谢谢再见。手机，电脑，刷牙。